สวัสดีครับ แนะนำมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ คันนี้เป็น GPX Popz 125cc รุ่นหัวฉีดครับ จดทะเบียนปี 2020 สตาร์ทมือล้อแม็กครับ เดี๋ยวดูรถโดยรวมก่อนนะครับ รถที่ผู้ขายนำมาจำหน่ายทุกคันจะเป็นรถเลขไมล์แท้ตามความเป็นจริงเลยนะครับ เกือบทั้งหมดเป็นรถมือเดียวครับ จดทะเบียนปี 2020 เป็นรถมือเดียว ใช้งานไปเพียง 9,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องดีครับ คันนี้ตั้งราคาขายไว้เพียง 26,900 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจยังไงโทรติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 082-092-1298 ครับ ลูกค้าต่างจังหวัดจะให้จัดส่งทางไปรษณีย์ยังไงมีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับ โทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ ส่วนรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้เดี๋ยวผมลงไว้ใต้ลิงก์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ คลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่เข้ามาอีกครับ ขอบคุณครับ